เอาล่ะมาสู่รอบนี้นะครับ รอบของแสบปริศนาแสบปริศนานี่ก็มีบะหมี่เจกึ่งสำเร็จรูปตราซันวานะครับซึ่งจัดจำหน่ายโดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนนะครับเป็นผู้สนับสนุนอยู่วันนี้ครับโอ้โห ของปริศนาของเรานะครับซึ่งจะนำมา จากซันวานี่ไม่รู้จะเป็นอะไรดีนะครับแต่ถ้าทางออกจะรกนิดหน่อย นะครับครับ พบกับของ ละครนำของปริศนาของเราเลยตอนนี้พร้อมอยู่แล้ว ทา ซาน อะไรอะไรเดี๋ยว คุณเป็นใครเนี่ย โหนมาอย่างนี้
เรียกหมอหน่อย
อะไรอะไร โอ้แห่นาค อ่ะ นี่นี่โผล่ไปเดี๋ยวผมฮี้ไว้
เห็นเจนไหม
เจน
เจนเจนแฟนผม ต้นไม้เหรอ
ดีนะ
โอ้ย
นี่บอกพ่อแม่ไหม พ่อแม่อยู่เมืองนอกเหรอพ่อแม่อยู่เมืองนอกอยู่ที่ไหนล่ะอเมริกาเหรอ ที่ไหน
ปอยเป็ด
แหมเขากำลังยิงกันเชียว
แล้วมาตามหาเจนก่อน
แล้วทำไมตัดบทไว้ขนาดนี้
เพราะว่า
เอาดนตรีก่อนไหม
ไม่เอา
เอาเหรอไม่เอาเหรอ
ตามหาเจนแฟนของเรา
อืม
โชคดีนะ
โชคดีหลาน แม่
เจนเจน
เรียบร้อยแล้วทาซาน นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เอ๊ะเอ๊ะหยุดหยุด
พี่อะไร
เดี๋ยวพี่ครับเขมรไปอีกทางครับพี่
พี่อะไร อะไรนะ
คำเขมรไปทางนู้นครับ
ก็นี่กำลังจะไปหาเขมรเลยพี่
ลบลบกัน พอแล้ว ลูกกันเลย
ไม่มีควันเลย
ต้องระวัง
ต้องระวังไม่มีควันเลย
โอ้ยเอ้าทำไมล่ะ
เป็น เป็นทาซาน
ทาซานไม่ใช่อย่างนี้
เป็นอะไร
ทาซานก็ต้องไม่ใส่เสื้อแล้วมี ลายเออเป็นลายเสือโหนมา
อ๋อไม่มีเหรอ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
พรานนายพราน
อะไรนะ
นายพราน โธ่พี่ ไอ้พราน ไอ้ตบข้า
เป็นพาน
ไม่พลาดเลย
เป็นนายพราน
เหรอ
เวลาพูดพานแล้วโมโหเลย
อ๋อเหรอ
พาน นี่ยังไม่ไปเลยเสียงมาแล้ว ที่ดูเลยเอาละวันนี้จะมาล่าสัตว์
เหรอ
แม่ต้นไม้แถวนี้นะเฮ้ยโอ้โหนี่ต้นนี้เราต้องทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน
เอาละ
ต้องทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามาแล้วหยุดลืม
เออเออเอาซะเอาซะเอาซะเออให้
เออต้องทำสัญลักษณ์ อ๋อ แล้วสัญลักษณ์
สีสีอะไรอ่ะ ฮะสีอะไร
สีอะไรสีน้ำมันเนี่ยไม่ออกหรอก อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหผึ้งเยอะ ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยช่วย
โอ้ยไฟดับซะแล้ว ใช่ไหมที่ศักดิ์สิทธิ์
เออ
ที่ศักดิ์สิทธิ์เอาอย่างนี้เราจะมาเราจะมาเอ่อล่าสัตว์
เหรอ
อืมเป็นสัตว์ให้เรายิงหน่อยได้ไหม ไหวไหม เรามาล่าสัตว์เคยเห็นในพาน
ไม่เอา
ผ่านมาแถวนี้บ้างไหม
ในพาน
เออ
นี่ไง
เอาเราเหรอว่าเราก็งงเราก็นึกว่าเราเป็นนายพราน
แค่ในพานแค่ในพาน
นายพรานเราต้องมาเราต้องมาหลบก่อน
เออ
เราจะแอบอยู่แถวนี้
แอบแถวนี้เหรอ
แล้วเผื่อเดี๋ยวมีสัตว์ผ่านมาเราจะได้ยิง
เออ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 เดี๋ยวค่อยดูไว้ให้เดี๋ยวค่อยดูไว้ให้
นะ เฮ้ยพี่มดยังเยอะอยู่เลยพี่ อ่ะ
จะไปฆ่ามด
อ่ะ
จะไปฆ่ามด
ไอ้ไอ้มดไอ้
แม่มาค่ะอย่ารอให้นานเลย น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อย่าแกล้งให้น้องคอยนานพี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน สาวเทคนิคต้อง
ใครอะไรแก
เจนค่ะ
เจนเจนอะไรเอาไก่ย่างอะไรมาจากไหนอ่ะ
เค เอฟ ซี ซื้อมาให้ทา
อ๋อเหรอ
แล้วทาหายไปไหนเนี่ย
ทาไหน
ทาซาน่ะ
ทาซานเหรอ
เจนไงคะ
โอ้ทาซานเมื่อกี้เห็นวิ่งหายเข้าไปในป่าเนี่ยวิ่งกระเซาะกระเซิง
เหรอ
เออ
ทาขา
มาทาขาทาขาอะไรไม่ต้องทาแล้วขาแขนอะไรเนี่ยเข้าใจไหมนี่เมื่อกี้มีนายพรานมา
พลาน
เออ
อยู่ไหนอะ
อยู่แถวนี้แหละ
ฮะ
หลบอยู่แถวนี้ระวังไปเรียกทาซานมาช่วยกัน
อยู่ไหน ออกไปนะ ออกไป ฉันไม่ชอบแก ไปนะไป ออกไปนะไปสิไป เปล่านี่ไม่ได้ผีเข้า
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ เกลียดไอ้พวกพานใช่ไหม
เออ
อ้า
เรียกทาซานมาช่วยกัน
อ้า อิงขา พุทธา ไม่ใช่ขาอิงไม่ใช่ขาอิง
อิงขาแม่ขาอิงมาเชียว
ช่วยเจนด้วย ช่วยเจนด้วยมีพวกพรานเส
อ๋อ ทาซานมาแล้วทาซานมาแล้วทาซานมาแล้วเออไปบอกทาซานเฮ้ยมีวงกองยาวอีกแล้วเว้ยวงกองยาว
ภาษาน
ไม่ลง
หยุดทำไมล่ะคะกำลังสนุกเลยค่ะ
แหมดิดหายเพลินเชียว เจน
ค่ะ ค่ะค่ะ ช่วยเจนด้วย มันมีพวกพรานสวัสด มันย่องเข้ามาในป่าเรา
ในเมื่อมีคนบุกรุกถึงถิ่นเรา
ใช่
ถ้าแน่จริง อย่ากบดานสิวะ
เฮ้ยเรียกสัตว์มาก่อนดีกว่า
ฮะ
เรียกสัตว์มาก่อนโอเค
ฮะ
รู้ไหมสัตว์อะไร
ตัวอะไรอ่ะทาร์ซาน
เป็นเพศเมีย เพศเมียถ้าอย่างนี้อย่างนี้นะ แรด ดีกว่า
เนี่ย ในพานมาแล้วในพานมาแล้ว
เอาอีกแล้วเจนกลัว
อ๋อแต่แต่ก่อนเคยเล่นหนังอะ
ยิงนู่น
เอฟเฟกต์ลับอะ
อย่านะอิงขาพุทธขาเขาจะฆ่าเจน
เอ๊ะคนเมือง นี่ลูกมันไม่หมดเหรอ
เออเล่น ยิงจนเพลินน่ะยิงจนหายเพลินนี่
โอ้โห คนเมืองใช่ไหม
อ่าใช่สิเป็นพราน
พรานล่าสัตว์มันเชยซะแล้ว
อ้าว
พรานเดี๋ยวนี้เขาไม่ล่าสัตว์กันแล้ว
อ้าว
เขาล่าสิ่งนี้อ่า ของที่ว่าใช่ไหม บังบัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเย็บ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่
เขาบอกไม่ให้หยิบเออ
ถามสิถามเจน
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเป็นพระเอกแล้วจะเก่งไปทุกเรื่อง
เรา นี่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 เดี๋ยวก่อนเราต้องพูดว่าของที่นี่ มันมันคือ
มัน อะไร
ของปริศนานะครับวันนี้พรานไม่ล่านี่แล้วไม่ล่าสัตว์แล้วหันมาล่าสิ่งนี้แทนว่าอย่างนั้นเถอะแม่